โครงงานคุณธรรม เรื่อง ชวนเพื่อนหนี รอมาเรียนออนไลน์ จัดทำโดยกลุ่มเครือข่ายความดีออนไลน์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 โรงเรียนวัดท่าไทรดิษฐานุเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 1 ปัญหา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 ไม่ส่งงาน ครูประจำวิชาติดตามในชั่วโมงเรียนเป็นประจำ ครูประจำชั้นติดตามงานผ่านกลุ่มออนไลน์ของห้องเรียนและกลุ่มเครือข่ายผู้ปกครอง นักเรียนกลุ่มที่ส่งงานเรียบร้อยเกิดความเบื่อหน่าย มองเห็นปัญหาที่ต้องร่วมกันแก้ไข สาเหตุ ปัจจัยภายใน เพื่อนๆไม่เข้าใจการบ้าน เพราะไม่เข้าเรียน เพื่อนๆไม่กล้าถามครูว่ามีงานอะไรบ้าง และทำอย่างไร เพื่อนๆขี้เกียจ ปัจจัยภายนอก ไม่มีอุปกรณ์ในการเข้าเรียนออนไลน์ มือถือ หรือคอมพิวเตอร์ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพียงพอต่อการเรียนออนไลน์ ติดตามผู้ปกครองไปทำงานหารายได้ระหว่างเรียน ครูสั่งการบ้านเยอะเกินไป แนวทางแก้ไขปัญหา สร้างกลุ่มเพื่อนช่วย ชวนเพื่อนที่ส่งงานเรียบร้อยมาร่วมทำความดี ช่วยเหลือเพื่อนๆที่ขาดส่งงาน ประชุมกลุ่มเพื่อนช่วย ร่วมกันสรุปการบ้าน ชิ้นงาน แต่ละรายวิชา เชิญชวนเพื่อนๆที่ไม่ส่งงานเข้าร่วมกิจกรรมโครงงานโดยตั้งชื่อกลุ่มเพื่อนทำ สร้างกลุ่มย่อย โดยแต่ละกลุ่มมีเพื่อนช่วย2คน เพื่อนทำ3คน แต่ละกลุ่มประชุมกลุ่มย่อยกำหนดตารางการทำงานของกลุ่มตนเอง ประชุมกลุ่มเพื่อนช่วย บันทึกความก้าวหน้าทุกสัปดาห์ หลักธรรม น้อมนำหลักอิทธิบาทสี่มาเป็นพุทธวิถีในการดำเนินงาน ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา เป้าหมาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 ที่ขาดส่งงานจำนวน 27 คน ส่งงานเพิ่มขึ้น80%ภายในระยะเวลา 2 เดือน ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานโครงงานข้างต้นทางกลุ่มเจอปัญหาในการดำเนินงานหลายประการคือ นักเรียนที่สนใจเข้าร่วมโครงงานมีไม่ถึง 27 คน เนื่องจากการติดต่อสื่อสารที่ลำบาก ระหว่างการดำเนินงานตามแผนงานโครงงานมีกลุ่มนักเรียนเพื่อนช่วยติดเชื้อโควิด-19 ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่ศูนย์พักคอยจำนวน 4 คน ทำให้น้องมีการแบ่งกลุ่มย่อยใหม่ เพื่อนช่วยกันดูแลเพื่อนๆที่เข้าร่วมกิจกรรมโครงงาน ในการกำหนดปฏิทินการดำเนินงานครั้งแรก ผลปรากฏว่าเพื่อนๆที่เข้าร่วมกิจกรรมโครงงานไม่สามารถทำงานได้ตามตารางที่กำหนดไว้ เนื่องจากในบางวิชา ภาระงาน ชิ้นงาน และการบ้านค่อนข้างเยอะ จึงมีการปรับเปลี่ยนปฏิทินการดำเนินงานใหม่ โดยเริ่มจากรายวิชาที่ภาระงานน้อย เพื่อสร้างกำลังใจและแรงจูงใจในการทำงาน จากการดำเนินงานโครงงานในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 สามารถสรุปผลการดำเนินงานได้ดังนี้ มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมโครงงานเพื่อปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาเรื่องการขาดส่งงานจำนวน 10 คน จากการสำรวจข้อมูลโดยการสัมภาษณ์พบว่า นักเรียนจำนวน 3 คนไม่มีเครื่องมือ อุปกรณ์ในการเข้าเรียน นักเรียนจำนวน 2 คนติดตามผู้ปกครองไปทำงานหารายได้ระหว่างเรียน และนักเรียนจำนวน 5 คนขาดความรับผิดชอบในตนเอง ผลการดำเนินงานในระยะที่ 1 พบว่ามีนักเรียนเพียง 1 คนที่สามารถทำงานได้บรรลุตามปฏิทินที่กำหนดไว้ ผลการดำเนินงานในระยะที่ 2 พบว่าการดำเนินงานตามปฏิทินมีความก้าวหน้าเพียงร้อยละ 60 ยังคงมีงานอีกหลายวิชาที่ไม่สามารถทำให้เสร็จสิ้นตามปฏิทินได้ ได้แก่ วิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาสังคม และวิชาคณิตศาสตร์